195,000 บาทจ้า Toyota Vigo Cab จ้ะ ตัวนี้เป็นตัว E เครื่อง 2.5 cc ดีเซลเกียร์ธรรมดาจ้ะ ตัวนี้มีกรงเตี้ยให้พร้อมเด้อจ้ะพี่น้อง หันผู้ใดบ่อยากได้กรงโกมดกสิถอดให้จ้า รถสวยๆเลยนะจ๊ะ ราคาแบบจับต้องได้อ่ะพี่น้อง รถแบรนด์ลัก พี่นะ มาเบิ่งภายใน โอ้โห สีครีม รถเข้ามาแบบเดิมๆแบบนี้เลยเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ๆๆมาเบิ่งฝั่งซ้ายกันจ้ะ นี่ ตัวนี้แคปเปิดได้ smart cab เด้อ ขึ้นง่ายลงง่ายเลย มาโกมดจะสตาร์ทให้ฟังเสียงนะ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย เครื่องเดิมเครื่องดีมากๆเลยจ้ะท่านผู้ใดสนใจกะมาหาเต็นท์โกมดรถมือสองจังหวัดอุดรธานีนะจ๊ะ ซื้อสดโกมดเอารถส่งมอบให้ถึงหน้าบ้านด้วย มาตามคลิปโกมดได้รถถูกแน่นอนนะจ๊ะ